และสำหรับทีมที่2ของเราในวันนี้มีชื่อทีมว่าแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชายค่ะพร้อมแล้วจับเวลาได้ค่ะ1 นาทีนะคะสำหรับการเซต ฉากนะคะหลังจากเซตเรียบร้อยแล้วให้สัญญาณนะคะเพื่อให้ทางด้านของทีมงานทำการหยุดเวลานะคะ และให้สัญญาณอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพร้อมแสดงค่ะ บริหารเวลานะคะให้ดี ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมนะคะ ให้สัญญาณในการหยุดเวลาด้วยนะคะสำหรับ การเซตเวที โอเคนะคะโอเคค่ะหยุดเวลาค่ะ และถ้าพร้อมที่จะแสดงให้สัญญาณอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ขอโทษที่ให้รอนะ
ขอโทษที่ให้รอนะ Ranma ไอ้หนุ่มกังฟูและอาคาเนะจากโรงฝึกเทนโดทั้งสองถูกครอบครัวจับกุมถุงชน
อย่ามาตัดสินกันเองแบบนี้นะ
จะน่ารักตรงไหนเลยผู้หญิงหัวรุนแรงแบบนี้ฉันจะไม่มีวันแต่งงานเด็ดขาด
หานายว่ายังไงนะนี่แน่
ว้าย
สมน้ำหน้าฉันก็ไม่อยากแต่งงานกับนายเหมือนกันไอ้ตาบ้าโรคจิตชอบรังแกสัตว์ไม่มีทางสู้
แต่ Ranma ก็มีเรื่องที่ให้หนักใจ พอโดนน้ำปุ๊บเขาก็กลายเป็นผู้หญิงปั๊บทันที
ฝากไว้ก่อนเถอะ
Tendou Akane
เอ๊ะเสียงใครน่ะ
ฉันขอท้าประลองยิมนาสติกกับเธอ ถ้าเธอแพ้ ท่าน Ranma จะต้องตกเป็นของฉัน โอ้โห
หน่อยฉันไม่มีวันยอมแพ้เธอหรอกนะอย่าเข้าใจผิดละฉันไม่ได้ทำเพื่อนนายนะยะฉันแค่ไม่อยากแพ้ต่างหาก
ฉันไปตกลงตอนไหนฟะแค่คิดก็จะอ้วกแล้วอี
เอาล่ะได้เวลาซ้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอาคเนะใจเย็นระวังล้ม
โอ้ยเจ็บ
ให้ตายสิแบบนี้จะลงแข่งไหวงั้นเหรอ
ไม่ไหวแน่นอนอ่ะเพราะงั้นนายลงแข่งแทนฉันซะดันมาก
ฮะเธอว่าไงนะ
โอ้ยถ้างั้นนายเข้าใจแล้วฉันขอไปพักก่อนแล้วกันนะ
เธอจะให้ฉันแข่งแทนเนี่ยนะนี่มันบ้าชัดๆเลยฉันเป็นผู้ชายแล้วอะ
และแล้ววันแข่งขันก็มาถึงกับการแข่งขันยิมนาสติกสุดดุเดือดพบกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกกุหลาบดำโคดาชิ
วันนี้แหละท่าน Ranma จะต้องตกเป็นของฉั
และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป Saotome Ranma
หน่อยแกเป็นใครกล้ามาแอบอ้างชื่อของท่าน Ranma อย่างนั้นเหรอ
อย่างน้อยวันนี้ฉันก็ไม่มีทางแพ้เธอแน่
โอ๊
ฝ่ายโคดาจิเริ่มโจมตีมาแล้วครับ
ย
ย่าเฮ้ย
งั้นเจอของจริงหน่อยเป็นไง ท่ากระบองพันมือ
ดูเหมือนตอนนี้ฝ่ายโคดาจิจะเริ่มเอาจริงแล้วนะครับ Ranma จะเอายังไงต่อครับเนี่ย
แน่จริงก็เข้ามาเลย
ท่าน Ranma ค่ะ
และผู้ชนะก็คือ Saotome Ranma
ฉันชนะแล้วงั้นเหรอ
และเรื่องราววุ่นๆของ Ranma ก็จบลงไปอีกวัน
ขอบคุณที่รับชมครับ
ว้าว แต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชาย Ranma นั่นเองค่ะ1 นาทีนะคะในการเคลียร์เวทีค่ะ ทีมงานของเราจับเวลาแล้วนะคะ เก็บทุกชิ้นนะคะ โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าใครติดตามอยากให้ได้ไปเห็นนะคะวันที่เป็น รอบคัดเลือกกับรอบนี้ ว้าวมากจริงๆค่ะถ้าเผื่อว่าใครที่ได้เห็นตั้งแต่รอบคัดเลือกเช็คให้